สวัสดีค่ะ Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
ทุกคนวันนี้เก่งจะพาไปเจอ Lisa-ลลิษาในงานพรีเมียร์ซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3 ที่ River Park ไอคอนสยาม พร้อมเหล่านักแสดงนำและเซเลบดาราชาวไทย ร่วมเดินพรมแดงอย่างคับคั่ง ตามเก่งมาชมบรรยากาศกันเลยว่าในงานจะสนุกแค่ไหนบอกเลยว่าลิซ่าสวยเปล่งประกายดุจนางฟ้าสุดๆ
ต้อนรับเลยนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับต้อนรับเข้าสู่งานในวันนี้ครับกับ The Premiere ของ The White Lotus Season 3 Thank you so much for joining us คุณแต้วณฐพร Yes, take your time, take your time. You may or may not have some surprises in store for legendary ครูเล็กรับบทเป็น A name synonymous with Thai theater. Once again, ladies and gentlemen, you put on the hashtags for and Linda, the spa manager. Honor! สวยไหม สวยจนเปิด GPS ก็ไม่ช่วยอะไรฮะ เพราะหลงเธอไม่ได้หลงทาง
จริงๆ หนูรู้สึกดีใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ The White Lotus แล้วก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดู The White Lotus ซีซั่นเนี้ยจะรักหลงรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
Yes! Thailand as the backdrop of the White Lotus Season 3 เนอะแล้วคือน้องลิซ่าคือเห็นตลอด แล้วก็ชื่นชมมากๆในการที่แบบไปที่ไหนก็จะ mention ถึงความเป็นไทย
ค่ะ
เนอะเราแบบเราจะโชว์ความเป็นไทยอย่างเต็มที่มากปรบมือให้น้องลิซ่าได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
เนอะ And she's so proud that ขอสามคำให้
สามคำเหรอคะ
The White Lotus
Spicy, juicy,
อาหารไทยหรือ The White Lotus นะฮะ
and crazy
Spicy, spicy, juicy,
and crazy.
spicy, juicy, and crazy. All that in The White Lotus Season 3. All right. Give it up, ladies and gentlemen, for the one and only, the global icon, Lalisa! Thank you. Are you ready? Ladies and gentlemen, The White Lotus Season 3.
ห้ามพลาด เด็ดขาด
Jason and Patrick, everybody! Thank you.